ทีครับก็ต้องจัดให้คนสุพรรณสิครับ
อ่ะ
ครับเพลงต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยตรงกับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับใครที่วันนี้ขอพรผู้ใหญ่อะไรเนี่ยหรือว่าเข้าวัดทำบุญต่างๆขอพรอะไรเนี่ยขอให้สมหวังนะครับ
เชิญ
อ้าวอ้าวอ้าว
ซื้อดอกไม้เชียร์ได้เลยครับ
หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับอ้าว ขอบคุณครับ ยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ก็ยังอยู่และก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนและก็หวังกับหวยคนรวยก็หวังกับหุ้น ทำบุญและก็หวังได้บุญลงทุนและก็หวังกำไรครับสมหวังนะครับ เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังแล้วไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ การเมืองก็หวังฝากเพลงนะครับ
ไม่เอา ไม่มีตังค์
แม่ฮีแล้วก็หวังคนดู
ไม่มีตังค์
คนโสดแล้วก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูแล้วก็หวังพึ่งดวง นี่ก็หวังจะหนีเจ้านี่แล้วก็หวังจะทวงคนจีบแล้วก็หวังจะควงคนช้ำสวงแล้วจะหวังอะไรครับสมหวังนะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ ลุกขึ้นมาเต้นได้ไหมครับ สาวๆก็หวังจะสวยไอ้คนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำแล้วก็หวังจะขาวคนช้ำเมาก็หวังใจพอไอ้ตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ ตั้งใจเลยจะตีตราจองก็รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ จ้าจ้าขอเสียงให้กับพี่กันเดอะสตาร์หน่อยแล้ว สาวๆก็หวังจะสวยไอ้คนป่วยแล้วก็หวังท เรา คนดำแล้วก็หวังจะขาวคนจะเมาก็หวังใส่ทองตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจและจะตีตาจองก็รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังให้ใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ
ดังๆหน่อย
ขอบคุณครับ
โอ้โหโอ้โห
นะครับ นะครับขออนุญาตเช็ดเหงื่อนะครับ
เด็กคนนี้น่ารัก
ครับ
นะครับสมหวังทุกคน
ครับ
การมีตั้งแต่การไปเป็น ทูตร้องเพลงให้ชาวจีนฟังชาวจีนก็ชื่นใจ
ใช่วันนี้ถ่ายทอดสดถ่ายทอดเทปใช่ไหมครับ
นะครับ แล้วก็ทุกอย่างที่การไปทำมาเนี่ยแฟนๆเพลงติดตามทางนั้นนะครับดอกไม้นะครับใครที่ต้องการจะซื้อดอกไม้การกุศล
รู้ทันถ่ายทอดสด
มาให้กันนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของจังหวัด
ขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนี้นะครับยังนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย ผมก็ไม่ใช่ backstage เชิญครับขอบพระคุณครับบันไดมี 3 ขั้นครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้ว โอ๊ยโอ๊ย
อ๋อขึ้นมาถ่ายรูปบนข้างบนเวทีเลยครับ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอย่านะครับต่อไปอย่านะครับผมไม่สามารถห้ามได้จริงนะครับต่อไปอย่านะครับบันไดมี3ขั้นครับเชิญ
ขอบคุณครับบันไดมี3ขั้นครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
คือความใกล้ชิดความน่ารักเราไม่สามารถจะปิดกั้นได้แต่ก็เพื่อให้กันได้เข้าใจว่าคนติดตามกันเยอะเหลือเกินคราวนี้หลายคนเขาติดตามคุณเยอะมากคนเขารอเรือนแพได้เมื่อไหร่อ่ะ
ครับ โอ้ มิถุนายนนี้ครับ ไม่เร็วมากแต่ก็ไม่นานจนเกินไปที่รอใช่ไหมครับ
ในช่วงนี้เวลาของกันมีอยู่นะครับเล็กน้อยแต่ถึงนั้นก็ตาม1ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยผมคือมั่นใจว่าที่ท่านรอถึง10ชั่วโมง12ชั่วโมงเดินทางมาจากใกล้ไกลคงเห็นแล้วว่า
ครับ
ความอบอุ่นที่แท้จริงก็คือท่านรักกันอย่างสนิทใจอยากให้กันผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเลยกัน ในช่วงปีใหม่เพราะยังมีการยังมีบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งแต่อยากให้กันช่วงนี้ได้ นำความรู้สึกดีๆกลับมากับปีใหม่ไทยเพื่อทุกคนมีความสุขเชิญ
ครับก็ วันนี้นะครับปีใหม่ไทยจริงๆเลย 13 เมษายนนะครับผมก็ ดีใจมากๆครับวันนี้ที่ได้กลับมาบ้านเกิดสุพรรณบุรีนะครับผมแล้วก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับก็ช่วยดลบันดาลให้กับทุกท่านที่นี้นะครับผู้ใหญ่ทุกคนนะครับแฟนคลับที่น่ารักของกันนะครับแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับได้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับพวก ไขข้อต่างๆก็ขอให้ เดี๋ยว
เข้าใจโลกชาวบ้านกันเรารุ่นนี้ไม่ต้องไปห่วงไขข้อใครหรอก
เอ้า ไม่ก็เราก็ห่วงเวลาเขาไปยกถือเถออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจไว้เข้าใจ
คือ นะฮะ ก็ยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาขอให้สวยๆหน้าเด็กลงทุกวันทุกวันนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญนะครับรักกันตลอดไปนะครับ อ้วก อ้วกแอนไท
ไม่
อ้วกแอนไทนะครับ
เขาบอกว่าคนสุพรรณเนี่ยมีความจริงใจมีความจริงจังเชื่อมั่นในคำว่าการเดินตาพูดไปทุกคำนั้นเป็นความจริงท่านผู้มีเกียรติครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้นนอกจากเทพีสงกรานต์ต่อรอบนี้เรายังมีตลกนะครับ สนุกมากแต่ตอนนี้ผมเชื่อมั่นว่าเพลงเพลงนี้ทุกคนจะร้องได้อย่างมีความสุขและผมเชื่อมั่นว่าในความเป็นโลกบันเทิงเด็กคนนี้ให้ความสดชื่นได้และคิดถึงกันคุณจะนอนหลับฝันดีเพราะเขาคือกันเดอะสตาร์